กลางป่าดงพงไพรลึก สัตว์ป่าต่างก็หาอยู่หากินกันตามลำพัง มีทั้งพึ่งพามีทั้งล่าเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดและอิ่มหนำไปวันๆ เสือโคร่งวัยสาวสองตัวพี่น้อง หลังจากที่อิ่มหนำจากเหยื่อที่ถูกเสือโคร่งตัวอื่นกินทิ้งไว้ ทั้งสองก็รีบพากันเข้าไปฉีกกินจนอิ่มหนำ เป็นแบบนี้ทุกครั้งหลังจากที่แม่ของมันทิ้งไว้เกือบสองเดือนเพราะว่าประสบการณ์ของทั้งสองนั้นยังห่างไกลจากการล่าเหยื่อเองอยู่มาก ผ่านไปสามวันจู่ๆก็มีพรานเข้าไปถึงกลางป่าลึกนั่น เสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นถึงสามนัดเมื่อช่วงกลางดึก ไม่มีสัตว์ป่าตัวไหนกล้าส่งเสียงเพราะกลัวเสียงที่ดังปานฟ้าผ่านั่น เสือโคร่งสาวทั้งสองเองก็หวาดกลัวเสียงนั่นเช่นกัน จนพากันแอบซ่อนตัวอยู่ทั้งคืนไม่กล้าออกไปไหน จนช่วงสายของวันรุ่งขึ้นถึงได้พากันออกไปดูที่มาของเสียง ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ จนพากันไปเจอกับเสือโคร่งรุ่นใหญ่ที่นอนสิ้นลมหายใจอยู่ น่าจะเป็นเสือโคร่งที่เหลือเหยื่อไว้ให้เสือสาวทั้งสองกินตลอด สภาพเสือโคร่งรุ่นใหญ่ไม่รู้ว่าโดนอะไร ตามร่างนั้นมีรูอยู่สามรู และเลือดแดงฉานเต็มร่าง และน่าจะเป็นสาเหตุการตาย ห่างออกไปเป็นร่างของพรานวัยกลางคนที่นอนตายมีรอยแผลเวอะหวะเต็มร่างเลือดแดงฉาน เสือโคร่งสาวทั้งสองไม่รู้ว่าพรานนั่นเป็นสัตว์ชนิดไหนเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สุดท้ายก็พากันฉีกกินร่างนั้นจนอิ่มหนำอีกครั้ง และดูว่าคงจะเป็นมื้อสุดท้ายเพราะเสือโคร่งรุ่นใหญ่ได้ตายไปแล้ว เมื่อกินอิ่มก็พากันนอนเอกเขนกอยู่แถวนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงปืนดังโป้งขึ้น เสือสาวทั้งสองสะดุ้งโหยงสุดตัวอีกตัวกระโจนหนีไปทันทีด้วยความหวาดกลัว อีกตัวนั้นถูกกระสุนปืนเข้าที่หัวอย่างจัง จนขาดใจตายคาที่ เมื่อรู้ตัวว่าวิ่งกระโจนหนีออกมาตัวเดียว ก็รีบวิ่งกระโจนกลับไปที่เดิมทันที ถึงได้เจอเข้ากับพรานอีกคนที่แม่เสือสาวนั่น คิดว่าเป็นสัตว์ป่าเหมือนกัน ไม่รู้ว่าทำอะไรกับน้องสาวของตนเอง จึงพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานผู้นั้นทันทีด้วยสัญชาตญาณ คิดว่าพี่สาวกำลังอยู่ในอันตราย ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ พรานหนุ่มผู้นั้นใช้อะไรบางอย่างยิงโป้งเข้าใส่ กระสุนพุ่งเข้าที่กกขาด้านขวาอย่างจัง ทำเอาแม่เสือสาวตกใจ และเจ็บปวดร้องโอกออกมา แล้วก็พุ่งกระโจนหนีไปอีกครั้ง เธอรู้ได้ทันทีว่าเสียงที่ดังปานฟ้าผ่านั่น มันอันตรายมากจริงๆ พรานหนุ่มผู้นั้นยังไล่ยิงตามหลังไปติดๆอีกนัดแต่ก็ไม่ถูกเป้า เมื่อเห็นว่ามีเสือลำบากรอดตายไปได้ ก็เลยต้องรีบหนีออกจากป่าไปทันที ไม่เช่นนั้นตนเองอาจจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกคน ซึ่งผู้ที่ตายไปก่อนหน้านั้นก็คือพ่อของพรานหนุ่มผู้นี้เอง พรานหนุ่มรีบพาเอาตัวเองออกไปจากที่นั่นจนกลับไปถึงหมู่บ้าน เสือโคร่งสาวเมื่อรู้ว่าน้องสาวถูกฆ่าตายก็ยิ่งเสียใจ ต่อไปนี้ต้องเหลือตัวคนเดียวในโลกใบนี้นางได้แต่แหกปากร้องคำรามลั่นอยู่แบบนั้นจนหมดสติไป ฝืนขึ้นมาอีกทีตอนช่วงดึกก็ลุกไปดมๆร่างไร้วิญญาณของน้องสาวแล้วก็เดินไปดมๆร่างของเสือโคร่งรุ่นใหญ่ที่อยู่ไม่ไกล สุดท้ายก็เดินไปกัดกินร่างของพรานที่ตายนั่นอีกครั้งจนสาแก่ใจแล้วก็ร้องคำรามลั่นอีกครั้งก่อนที่จะเดินจากไปทั้งน้ำตา แม่เสือสาวบัดนี้ได้กลายเป็นเสือนักล่าเต็มตัว สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอ นางออกจากป่าลึกไปตามล่าเหยื่อซึ่งเป็นคนที่จำได้ว่าลักษณะเป็นยังไงจนติดตา ล่าฆ่าแล้วก็ฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อจนสาแก่ใจทุกราย หลายครั้งที่ถูกกระสุนปืนแต่เหมือนเธอจะรู้ตัวเองว่าไอ้ของที่มีเสียงดังปานฟ้าผ่านั่นกับกระสุนที่เคยฆ่าชีวิตน้องสาวกับเสือโคร่งอีกตัว ไม่ได้ระคายผิวของเธอแม้แต่น้อยเพราะว่าบัดนี้เธอเองได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วอย่างไม่รู้ตัว ทุกครั้งเหยื่อจะเห็นเธอในร่างของคนที่เธอเคยฆ่าตายและมาหลอกล่อจนลากเอาเหยื่อรายใหม่มากินได้อย่างง่ายดาย จนเมื่อวันหนึ่งนางเสือสมิงสาวได้มีโอกาสเจอกับพรานหนุ่มผู้นั้นผู้ที่ฆ่าน้องสาวจนตายขณะเดินเข้าป่ามาสองคนทิดมาศกับตาแมนทิดมาศเองนั้นเข้าป่ามาหลายครั้งแต่ยังไม่บรรลุเป้าหมายเพื่อตามล่าเสือที่ฆ่าพ่อของตนเองและรอดตายไปได้ครั้งนี้ก็เลยพาตาแมนซึ่งเป็นลุงเข้าป่ามาด้วย จุดหมายก็คือตามล่าเสือที่รอดตายไปวันนั้นแหละ ซึ่งก็คือนางเสือสมิงสาวที่คิดว่ามีส่วนทำให้พ่อของตนเองถูกฆ่าตายและช่วงนี้ก็มีข่าวเสือสมิงฆ่าคนตายไปหลายคนด้วยลำพังตนเองไม่มีอะไรที่จะไปต่อกรกับเสือสมิงได้แน่แต่ตาแม้นผู้เป็นลุงแกมีอาคมแก่กล้าอยู่พอตัวต้องฆ่าเสือสมิงตัวนั้นได้แน่ถ้านางเสือสมิงเป็นเสือโคร่งตัวที่หนีไปได้คราวก่อนก็ยิ่งดีจะได้สะสางความแค้นไปเลยเสียทีเดียว แถมยังได้ชื่อจากการฆ่าเสือสมิงในครั้งนี้ไปด้วย นางเสือสมิงสาวไม่รอช้าเมื่อประจันหน้ากันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ทิดมาศทันที จังหวะเดียวกันกับตาแม้นยกปืนยิงสวนเข้าไปด้วยกระสุนพุ่งเข้าที่ขาหน้าของนางเสือสมิงสาวทะลุออกไปแต่กรงเล็บของนางก็ตะปบเข้าที่ใบหน้าของทิดมาศจนกระเด็นออกไป เลือดสดๆแดงฉานเต็มใบหน้าของทิดมาศจากพิษสงของกรงเล็บถึงกับแหกปากร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดส่วนกระสุนอาคมของตาแม้นแม้ว่าจะไม่ถูกจุดสำคัญและกระดูกแต่ก็สร้างความเจ็บปวดให้กับเสือสมิงสาวไม่น้อยเพราะกระสุนปืนของตาแม้นนั่นมันเป็นกระสุนอาคมแต่สัญชาตญาณเสือมันก็ต้องมีความปราดเปรียวว่องไวเป็นธรรมดาแม้จะบาดเจ็บแต่ก็รีบพุ่งกระโจนเข้าหาตาแม้นทันทีเพื่อไม่ให้ตาแม้นได้มีโอกาสได้ยิงซ้ำและนางก็ไวกว่ากระสุนอาคมของตาแม้นที่ยิงตมออกไปจริงๆกรงเล็บตะปบเข้าที่ใบหน้าของตาแม้นอย่างจังจนกระเด็นกระสุนก็พุ่งออกไปอีกทางปืนในมือตาแม้นก็กระเด็นหลุดออกไปแต่ใบหน้าของตาแม้นแม้ว่าไม่มีบาดแผลเสือสมิงสาวก็ไม่รอช้าให้เสียโอกาสพุ่งเข้าขย่ำร่างของตาแม้นทันทีจนตาแม้นหงายหลังผึ่งลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นขณะที่กำลังถูกคมเขี้ยวขย่ำแต่ร่างของแกกลับไม่มีบาดแผลหนำซ้ำจู่ๆร่างของตาแม้นก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรในฉับพลันเช่นกันสะบัดเอาร่างสมิงสาวกระเด็นออกไปได้ส่วนทิดมาศเมื่อเห็นว่าตาแม้นก็เป็นเสือสมิงก็ยิ่งตกใจแม้จะรู้ว่าแกมีอาคมอยู่บ้างแต่ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเสือสมิงไปต่อหน้าต่อตาได้แบบนี้ก็ยิ่งทำให้สับสนว่าเสือสมิงที่ฆ่าชาวบ้านตายกับเสือที่ออกตามล่านั้นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าก็แหกปากร้องลั่นทั้งเจ็บปวดและตกใจวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นทันทีทิ้งร่างเสือสมิงทั้งสองเอาไว้ให้พุ่งขย่ำกันอยู่จนฝุ่นตลบสมิงตาแม้นแม้จะเกิดจากอาคมไสย์ดำแต่ก็ยังขาดความเข้มขลังอยู่มากแต่นางเสือสมิงสาวมาด้วยแรงอาฆาตอย่างรุนแรงด้วยจิตสำนึกของสัตว์ร้ายต้องการฆ่าก็คือต้องตายกันไปข้างแม้ว่าร่างของตาเนียมจะหนังเหนียวแต่หากไม่ใช่กระสุนอาคมนางสมิงก็เหนียวเช่นกันจากความเป็นสมิงแถมว่ายังมีพละกำลังที่เหนือกว่ามากตามธรรมชาติของสัตว์ป่าเมื่อพุ่งเข้าขย่ำกันกลับเป็นร่างสมิงของตาแม้นที่ถูกฟัดกระเด็นไปมาทุกครั้งดูยังไงก็ไม่มีทางที่จะสู้เสือสมิงสาวได้เลยเมื่อรู้ตัวว่าวิชาเสือสมิงของตนยังไม่มีความเข้มขลังพอก็กระโจนเข้าไปคว้าเอาปืนและคืนร่างกลับเป็นคนสับไกยิงสวนร่างสมิงสาวที่พุ่งเข้ามาทันทีคมกระสุนระเบิดตูมถากหน้านางเสือสมิงสาวจนเลือดสาดกระเด็นแผลแค่นั้นไม่สามารถที่จะหยุดยั้งอารมณ์ที่พุ่งพล่านเคียดแค้นของนางได้เมื่อถึงร่างของตาแม้นก็ขย่ำเข้าที่ลำคอแล้วก็สะบัดอย่างรุนแรงจนตาแม้นถึงกับคอหักตายเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากแม้จะเหนียวแค่ไหนรวมทั้งพละกำลังก็หมดสิ้นไปกับการปั้มฟัดกันอยู่ครู่ใหญ่ก็เลยถูกเสือสมิงสาวฆ่าได้อย่างง่ายดาย นางยังคงขย่ำสะบัดร่างของตาแม้นไปมาอย่างบ้าคลั่ง จนกระดูกกระเดี่ยวตาแม้นแตกหักสะบั้นนอนพับคุกอยู่กับผืนดินนางเสือสมิงสาวก็แหกปากร้องคำรามลั่นโดยความสะใจ เหลือบตามองไปทางที่ทิดมาศนั้นวิ่งหนีไปแล้วก็พุ่งกระโจนตามไปทันทีจนไปเจอทิดมาศระหว่างทางที่เดินหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้ามีเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ใบหน้าและมีเลือดแดงฉานเต็มใบหน้าเหนียวเหนอะหนะไปหมดเมื่อหันกลับไปดูเสียงฝีเท้าที่ตามมาทิดมาศก็แหกปากร้องลั่นเพราะรู้ชะตากรรมของตนเองถึงกับยืนตัวแข็งทื่อแข้งขาไม่ขยับปล่อยให้นางเสือสมิงสาวเดินเข้าไปขย่ำตายอย่างเลือดเย็นเมื่อเสียงร้องที่โหยหวนครั้งสุดท้ายเงียบหายไป นางเสือสมิงสาวก็ได้ฉีกกินเนื้อหนังของทิดมาศจนอิ่มหนำสาแก่ใจถึงได้เดินย้อนกลับไปทางเดิมและหายเข้าป่าลึกไปไม่มีใครได้พบเจออีกเลยที่อาศัยและหากินของนางเสือสมิงกลางป่าดงดิบลึกลับคงไม่มีใครกล้าเข้าไปรบกวนหรือหาตัวนางเจอได้อีกเสือสมิงสาวไม่ได้โหดเหี้ยมล่าคนด้วยสันดานแต่นางล่าด้วยแรงแค้นอาฆาตเมื่อสิ้นสุดความแค้นก็อยากจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบกลางป่าลึกเช่นเดิมนั่นเองแม้ว่าความเป็นสมิงจะคงอยู่กับนางตลอดไปก็ตาม